คุณเคยสังเกตไหมว่าบางวันกินอาหารดี พักผ่อนเพียงพอ แต่ร่างกายยังอ่อนเพลีย ท้องบวม หรือมีปัญหาผิว และภูมิคุ้มกันไม่ดีเหมือนที่คิด หลายคนเชื่อว่าปัญหาเหล่านี้มาจากความเครียด หรือวัยที่มากขึ้น แต่ความจริงทุกปัญหาเริ่มจากลำไส้ของคุณ ลำไส้ไม่ได้ทำหน้าที่แค่ย่อยอาหารเท่านั้น มันคือศูนย์กลางที่เชื่อมโยง ระบบย่อยอาหาร ระบบภูมิคุ้มกัน และพลังงานของร่างกายทั้งหมด ลองคิดง่ายๆว่าลำไส้ของเรามีจุลินทรีย์ทั้งดีและไม่ดีอยู่ร่วมกัน ถ้าจุลินทรีย์เสียสมดุล ไม่ว่าคุณจะกินอาหารดีหรือพักผ่อนเพียงใด ร่างกายก็ยังเกิดการอักเสบภายในแบบเงียบๆ ที่สะสมทีละน้อย และส่งผลต่อภูมิคุ้มกัน ระบบเผาผลาญ และพลังงานของคุณ คุณอาจไม่รู้ว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของภูมิคุ้มกันอยู่ในลำไส้ นั่นหมายความว่า หากลำไส้แข็งแรง ระบบภูมิคุ้มกันก็เข้มแข็งตามไปด้วย และตรงกันข้าม ถ้าลำไส้ไม่แข็งแรง คุณอาจเจ็บป่วยง่าย ติดเชื้อบ่อย หรือแม้กระทั่งเหนื่อยเรื้อรังโดยไม่รู้สาเหตุ สิ่งที่หลายคนไม่เข้าใจคือลำไส้ไม่ได้ทำงานแยกจากร่างกาย สิ่งที่เรากิน การพักผ่อน การจัดการความเครียด หรือแม้แต่การเคลื่อนไหวร่างกาย ล้วนสะท้อนกลับไปที่ลำไส้โดยตรง ลำไส้ที่แข็งแรงคือรากฐานของสุขภาพที่ดีจากภายใน ลองจินตนาการว่าลำไส้ของคุณเริ่มฟื้นตัว จุลินทรีย์ดีเริ่มทำงาน ระบบย่อยอาหารดีขึ้น พลังงานกลับมา และภูมิคุ้มกันเริ่มแข็งแรง สิ่งนี้สามารถเกิดขึ้นได้ แม้เพียงปรับนิสัยง่ายๆ ที่ทำซ้ำได้ทุกวัน ยกตัวอย่างเช่น กินอาหารหลากหลาย มีไฟเบอร์สูง เพื่อเลี้ยงจุลินทรีย์ดี ดื่มน้ำเพียงพอเพื่อให้ระบบย่อยอาหารทำงานราบรื่น พักผ่อนเพียงพอเพื่อให้ร่างกายฟื้นตัวและลดการอักเสบ ออกกำลังกายเบาๆ สม่ำเสมอ เพื่อกระตุ้นการทำงานของระบบย่อยอาหารและภูมิคุ้มกัน นอกจากนี้ลำไส้ที่แข็งแรงยังช่วยลดการอักเสบภายในร่างกาย ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้พลังงานลดลง ระบบเผาผลาญช้าลง ผิวพรรณโทรม และภูมิคุ้มกันลดต่ำ การฟื้นฟูลำไส้จึงไม่ใช่แค่เรื่องย่อยอาหาร แต่เป็นการฟื้นฟูร่างกายจากภายในอย่างแท้จริง การดูแลลำไส้ไม่ซับซ้อน แต่ต้องสม่ำเสมอและเข้าใจหลักการ เริ่มจากมื้อถัดไป เพิ่มผักอีกสี ดื่มน้ำอีกแก้ว พักผ่อนให้เพียงพอ แล้วคุณจะเริ่มสังเกตความแตกต่าง ทั้งในเรื่องพลังงาน การย่อยอาหาร ความสดชื่น และภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงขึ้นอย่างชัดเจน นี่คือจุดเริ่มต้นของสุขภาพที่แข็งแรงจากภายใน และเป็นพื้นฐานสำคัญที่จะช่วยให้คุณฟื้นฟูร่างกายทั้งระบบ พร้อมรับมือกับความเครียด อาหาร และพฤติกรรมที่ท้าทายในชีวิตประจำวัน หลายคนคงเคยได้ยินคำว่า prebiotic และ probiotic แต่ไม่เข้าใจจริงๆว่ามันต่างกันอย่างไร และทำไมถึงสำคัญกับสุขภาพลำไส้ ลองนึกภาพลำไส้ของคุณเป็นสวนขนาดใหญ่ จุลินทรีย์ดีคือต้นไม้ ดอกไม้ และพืชสมุนไพร ส่วนจุลินทรีย์ไม่ดีก็เหมือนวัชพืช ถ้าสวนนี้ไม่ได้รับการดูแล หรือมีอาหารไม่เพียงพอ วัชพืชก็จะเติบโตแย่งทรัพยากร และต้นไม้ดีๆ ก็อาจจะอ่อนแอ พรีไบโอติกคืออาหารของจุลินทรีย์ดี เช่น ไฟเบอร์จากผัก ผลไม้ ธัญพืชไม่ขัดสี หัวหอม กระเทียม หน่อไม้ฝรั่ง กล้วยเขียว หรือรากชิโครี เหล่านี้ทำหน้าที่เหมือนปุ๋ยชั้นดี ช่วยให้จุลินทรีย์ดีเจริญเติบโต แข็งแรง และสามารถแข่งขันกับจุลินทรีย์ไม่ดีได้ ส่วนโปรไบโอติก คือจุลินทรีย์ดีที่เรากินเข้าไปโดยตรง เช่น โยเกิร์ต นมเปรี้ยว กิมจิ มิโซะ คอมบูชา หรืออาหารหมักดองต่างๆ การกินโปรไบโอติกเหมือนการปลูกต้นไม้ใหม่ในสวน เพิ่มจำนวนจุลินทรีย์ดีทันที แต่ถ้าไม่มีพรีไบโอติกเป็นอาหาร จุลินทรีย์ดีเหล่านี้ก็อาจอยู่ได้ไม่นาน ความลับสำคัญคือการกินทั้งสองอย่างควบคู่กัน ถ้าเรามีพรีไบโอติกเป็นอาหาร และโปรไบโอติกเป็นตัวช่วยเพิ่มจำนวนจุลินทรีย์ดี ลำไส้ของเราจะสมดุล ลดการอักเสบ ปรับระบบย่อยอาหารให้ดีขึ้น และช่วยให้ภูมิคุ้มกันทำงานเต็มประสิทธิภาพ ลองนึกตามนะครับ เมื่อจุลินทรีย์ดีในลำไส้เริ่มมีจำนวนมากขึ้น ระบบย่อยอาหารจะดีขึ้น ทำให้เราดูดซึมสารอาหารได้เต็มที่ พลังงานกลับมา ผิวพรรณสดใสขึ้น และอารมณ์ดีขึ้น เพราะลำไส้และสมองเชื่อมโยงกันผ่านสิ่งที่เรียกว่า gut brain axis การสร้างสมดุลในลำไส้ไม่ได้ยาก คุณสามารถเริ่มได้ง่ายๆ เช่น เริ่มมื้อเช้าด้วยโยเกิร์ตผสมผลไม้สด หรือคอมบูชา ใส่หัวหอม กระเทียม หน่อไม้ฝรั่ง หรือกล้วยเขียวในมื้อกลางวัน กินผักดองหรือกิมจิเป็นเครื่องเคียงมื้อเย็น ดื่มน้ำเพียงพอเพื่อช่วยให้ระบบย่อยทำงานราบรื่น เคลื่อนไหวร่างกายเบาๆ เพื่อกระตุ้นการย่อยและการทำงานของลำไส้ การทำแบบนี้ต่อเนื่องเพียงไม่กี่วัน คุณจะสังเกตได้ว่าท้องไม่อืด แน่นน้อยลง ระบบย่อยอาหารดีขึ้น พลังงานสูงขึ้น อารมณ์และสมาธิดีขึ้น ยิ่งไปกว่านั้น การมีลำไส้สมดุลช่วยลดการอักเสบในร่างกาย ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้ผิวเสีย ระบบเผาผลาญช้าลง และภูมิคุ้มกันต่ำ การฟื้นฟูลำไส้จึงไม่ใช่แค่เรื่องย่อยอาหาร แต่เป็นการฟื้นฟูร่างกายจากภายในอย่างแท้จริง สรุปคือ พรีไบโอติกคืออาหารของจุลินทรีย์ดี ส่วนโปรไบโอติกคือจุลินทรีย์ดีที่เราปลูกเข้าไปในลำไส้ ถ้ากินทั้งสองอย่างควบคู่กัน คุณจะเริ่มเห็นผลเร็วขึ้น ทั้งเรื่องระบบย่อย พลังงาน การลดการอักเสบ และภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงขึ้น การปรับนิสัยง่ายๆ เช่นเพิ่มผัก ผลไม้ มีไฟเบอร์สูง กินอาหารหมักดอง และดื่มน้ำให้เพียงพอ ทำซ้ำต่อเนื่อง คุณจะสร้างสวนลำไส้ที่สมดุลและแข็งแรง ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของสุขภาพที่ดีจากภายในครับ ลองจินตนาการว่าลำไส้ของคุณคือบ้านขนาดใหญ่ที่มีทั้งผู้อยู่อาศัยดี และผู้อยู่อาศัยไม่ดี จุลินทรีย์ดีช่วยให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้ราบรื่น ดูดซึมสารอาหารเต็มที่ และช่วยสร้างภูมิคุ้มกันที่แข็งแรง ส่วนจุลินทรีย์ไม่ดีเป็นเหมือนผู้รบที่แอบเข้ามาในบ้านทำให้เกิดความวุ่นวาย อักเสบ และทำให้ร่างกายอ่อนแอ แม้ว่าคุณจะกินพรีไบโอติกส์ โปรไบโอติกส์ครบทุกวัน แต่ถ้าน้ำตาลและแป้งขัดสียังคงอยู่ในมื้ออาหารเป็นจำนวนมาก จุลินทรีย์ไม่ดีจะเติบโตอย่างรวดเร็ว แข็งแรง และแย่งพื้นที่จากจุลินทรีย์ดีทำให้สวนลำไส้เริ่มเสียสมดุล สิ่งที่หลายคนไม่รู้คือ น้ำตาลและแป้งขัดสีไม่ได้ทำลายแค่ลำไส้ แต่ยังทำให้เกิดผลลัพธ์ที่เรามักเจอในชีวิตประจำวัน เช่น ท้องอืดบ่อย ระบบย่อยอาหารทำงานช้าลง รู้สึกเหนื่อยง่าย หรือแม้กระทั่งอารมณ์แปรปรวน เพราะ Gut Brain Axis ทำงานเชื่อมโยงลำไส้และสมอง การลดน้ำตาลและแป้งขัดสีจึงเป็นก้าวแรกที่สำคัญที่สุด การปรับเปลี่ยนนี้ไม่ใช่เรื่องยาก แต่ต้องมีแผนที่ที่ชัดเจน เริ่มจากการเปลี่ยนแปลงทีละเล็กทีละน้อย เช่น เปลี่ยนขนมปังขาว ข้าวขาว หรือเส้นก๋วยเตี๋ยวแป้งขัดสี เป็นข้าวกล้อง ขนมปังโฮลวีต หรือพาสต้าโฮลวีต ลดเครื่องดื่มหวาน น้ำอัดลม น้ำผลไม้เชื่อมหวาน และของหวานที่มีน้ำตาลสูง เลือกของว่างเป็นผลไม้สด ถั่วเปลือกแข็ง หรือโยเกิร์ตไม่มีน้ำตาล แทนขนมหวาน เมื่อคุณทำต่อเนื่อง เจ็ด วันแรก จะเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลง ลำไส้เริ่มสมดุล จุลินทรีย์ดีเจริญเติบโต ระบบย่อยอาหารดีขึ้น การอักเสบภายในลดลง พลังงานกลับมา และอารมณ์ดีขึ้น ยิ่งไปกว่านั้น การลดน้ำตาลและแป้งขัดสี ช่วยให้ร่างกายใช้ไขมันเป็นพลังงานได้ดีขึ้น ทำให้ระบบเผาผลาญทำงานเต็มประสิทธิภาพ และช่วยป้องกันน้ำหนักขึ้นโดยไม่ต้องอดอาหาร คุณอาจเริ่มสงสัยว่า ถ้าอยากได้ผลเร็วจะทำยังไงให้ลำไส้ฟื้นตัวเร็วที่สุด คำตอบคือ รวม พรีไบโอติกส์และโปรไบโอติกส์กับการลดน้ำตาล การกินโยเกิร์ตพร้อมผลไม้สด และใส่หัวหอม กระเทียม หน่อไม้ฝรั่งในมื้ออาหาร พร้อมกับลดน้ำตาลและแป้งขัดสี จะทำให้จุลินทรีย์ดีได้เปรียบเต็มที่ และช่วยให้ลำไส้สมดุลเร็วขึ้น สิ่งที่น่าตื่นเต้นที่สุดคือ เพียง เจ็ด วันแรก คุณจะเริ่มสังเกตว่า ท้องไม่อืด รู้สึกสบายหลังมื้ออาหาร พลังงานสูงขึ้น ตื่นเช้ามีแรง การนอนหลับดีขึ้น เพราะระดับอักเสบในร่างกายลดลง อารมณ์ดีขึ้น และสมาธิชัดขึ้น นี่คือก้าวแรกของการปรับจุลินทรีย์ในลำไส้ให้ดีขึ้น และเป็นพื้นฐานสำคัญของสุขภาพที่แข็งแรงจากภายใน สรุปคือ ลดน้ำตาลและแป้งขัดสีไม่ใช่เรื่องของการลดความหวานหรือควบคุมน้ำหนัก แต่เป็นกุญแจสำคัญในการฟื้นฟูลำไส้ ปรับสมดุลจุลินทรีย์ ลดการอักเสบ และสร้างพลังงานจากภายใน เมื่อคุณทำต่อเนื่อง จุลินทรีย์ดีเจริญเติบโต ลำไส้สมดุล ระบบภูมิคุ้มกันดีขึ้น และร่างกายก็พร้อมฟื้นฟูตัวเองได้เต็มที่ หลายคนอาจคิดว่าเรื่องสุขภาพลำไส้เป็นเรื่องยาก ต้องคุมอาหารเยอะๆ กินผักผลไม้ให้ครบ กินพรีไบโอติก โปรไบโอติก แต่กลับลืมสิ่งที่เรียบง่ายที่สุด และมีผลมากที่สุดต่อการฟื้นฟูลำไส้ นั่นก็คือ น้ำและของเหลว ลองนึกภาพลำไส้เหมือนท่อใหญ่ในบ้าน ถ้าน้ำไม่ไหล ของเสียก็จะค้าง ทำให้บ้านอับชื้น ในร่างกายก็เช่นกัน ถ้าเราไม่ดื่มน้ำหรือของเหลวเพียงพอ ลำไส้จะทำงานหนักขึ้น ของเสียค้างในลำไส้ เชื้อจุลินทรีย์ไม่ดีจะเติบโต ส่งผลให้เกิดท้องผูก ท้องอืด และอักเสบ น้ำและของเหลวมีบทบาทหลายด้านต่อสุขภาพลำไส้ เริ่มจากการช่วยให้ระบบทางเดินอาหารเคลื่อนไหวอย่างราบรื่น ของเสียสามารถขับออกได้ง่าย ลดความเสี่ยงท้องผูก และการหมักของจุลินทรีย์ไม่ดี นอกจากนี้ยังช่วยให้ร่างกายดูดซึมสารอาหารได้เต็มที่ พรีไบโอติกและโปรไบโอติกที่เรากินเข้าไป สามารถไปถึงลำไส้ใหญ่ และทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่หลายคนก็ยังดื่มน้ำผิดวิธี เช่นดื่มน้ำมากในครั้งเดียว หรือรอจนกระหายน้ำแล้วค่อยดื่ม ซึ่งร่างกายดูดซึมไม่เต็มที่ และไม่ได้ช่วยเรื่องลำไส้ให้เคลื่อนไหวเท่าที่ควร เทคนิคการดื่มน้ำและของเหลวให้ได้ผล ดื่มน้ำก่อนอาหารประมาณ สามสิบ นาที จะช่วยให้ลำไส้เตรียมพร้อมสำหรับอาหาร ทำให้การย่อยไม่หนักเกินไป ดื่มน้ำเป็นจิบระหว่างวัน แทนการดื่มครั้งละมากๆ เพื่อให้ร่างกายดูดซึมได้เต็มที่ เลือกของเหลวที่มีไฟเบอร์ละลายน้ำได้ เช่น น้ำมะละกอสับปั่น สมูทตี้ผักผลไม้ หรือเครื่องดื่มที่ใส่หัวหอม กระเทียม หน่อไม้ฝรั่ง เพื่อเป็นอาหารให้จุลินทรีย์ดี เลี่ยงเครื่องดื่มน้ำตาลสูง น้ำอัดลม หรือเครื่องดื่มแปรรูป เพราะจะทำให้จุลินทรีย์ไม่ดีเติบโตเร็ว และทำให้ระบบลำไส้เสียสมดุล เมื่อทำต่อเนื่อง เจ็ด วันแรก คุณจะเริ่มสังเกตว่า การขับถ่ายสม่ำเสมอขึ้น ลำไส้เคลื่อนตัวเป็นธรรมชาติ ท้องไม่อืด ไม่แน่น ไม่ต้องใช้ยาระบาย ร่างกายรู้สึกสดชื่นขึ้น มีพลังงานสูงขึ้นหลังตื่นนอน อารมณ์ดีขึ้น เพราะ Gut Brain Axis ทำงานดีขึ้น การดูดซึมสารอาหารจากอาหารดีขึ้น ทำให้ร่างกายได้รับพลังงานเต็มที่ นอกจากนี้ การดื่มน้ำอย่างถูกวิธียังช่วยลดการอักเสบในลำไส้ การดื่มน้ำเพียงพอช่วยให้เซลล์ผนังลำไส้แข็งแรง ทำให้ระบบภูมิคุ้มกันทำงานได้ดี ลดโอกาสที่สารพิษและเชื้อโรคจะรั่วเข้าเลือด บางคนอาจสงสัยว่าถ้าดื่มน้ำเยอะๆแล้วจะปวดปัสสาวะบ่อยไหม จริงอยู่ ร่างกายอาจต้องขับออกบ่อยขึ้นในช่วงแรก แต่เมื่อร่างกายปรับตัว น้ำและของเหลวจะช่วยให้ลำไส้เคลื่อนตัวราบรื่น พลังงานสูงขึ้น และอารมณ์ดีขึ้น ซึ่งผลลัพธ์เหล่านี้คุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับความไม่สะดวกเล็กน้อยที่ต้องเจอ สรุปก็คือ น้ำและของเหลวไม่ใช่แค่เรื่องความชุ่มชื้น แต่เป็นเครื่องมือสำคัญที่ทำให้ลำไส้เคลื่อนตัวตามธรรมชาติ ลดอักเสบ ปรับจุลินทรีย์ให้สมดุล และสร้างภูมิคุ้มกันจากภายใน การดื่มน้ำอย่างถูกวิธีร่วมกับอาหารดีๆ จะทำให้ร่างกายตอบสนองเร็ว ลำไส้ฟื้นตัวเต็มที่ และคุณจะรู้สึกสดชื่นเต็มวัน หลายคนอาจจะประสบปัญหาว่า กินดีทุกอย่างแล้วทำไมยังท้องผูก ท้องอืด หรือไม่สบายท้อง ปัญหาเหล่านี้ไม่ได้เกิดจากอาหารอย่างเดียว แต่เกี่ยวพันกับการนอนและระดับความเครียดของคุณด้วย ลองคิดดูว่าลำไส้กับสมองมีการสื่อสารกันอย่างใกล้ชิด ผ่านสิ่งที่เรียกว่า gut brain axis ถ้าคุณนอนพักผ่อนไม่เพียงพอ หรือเครียดเรื้อรัง ฮอร์โมนความเครียด เช่นคอร์ติซอล จะหลั่งมากขึ้น ส่งผลให้การเคลื่อนไหวของลำไส้ช้าลง น้ำย่อยลดลง และจุลินทรีย์ไม่ดีเติบโตง่ายขึ้น ซึ่งเป็นเหตุผลที่แม้กินอาหารดีก็ยังมีปัญหาลำไส้ การนอนที่ดีและสม่ำเสมอ จะช่วยให้ร่างกายฟื้นตัวจากความเหนื่อยล้า ซ่อมแซมเซลล์ผนังลำไส้ และสร้างจุลินทรีย์ที่ดีให้ลำไส้มีสมดุล ในทางกลับกัน การอดนอนหรือนอนดึกบ่อยๆ จะทำให้จุลินทรีย์ไม่ดีเติบโตเร็วขึ้น ทำให้เกิดการอักเสบในลำไส้ และส่งผลต่อระบบภูมิคุ้มกัน อีกด้านที่สำคัญไม่แพ้กันคือ ความเครียด เมื่อเราต้องเผชิญกับความเครียด ฮอร์โมนคอร์ติซอลและอะดรีนาลีนจะหลั่งมาก ทำให้การเคลื่อนไหวของลำไส้ผิดปกติ บางคนท้องผูก บางคนท้องเสีย บางคนท้องอืด และกระตุ้นจุลินทรีย์ไม่ดีในลำไส้ ดังนั้น การฟื้นฟูลำไส้ไม่ได้หมายถึงแค่การกินดีเท่านั้น แต่ต้องจัดการการนอนและความเครียดไปพร้อมกัน เทคนิคง่ายๆที่ช่วยได้มีดังนี้ นอนให้เพียงพอ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงต่อคืน เลือกเวลานอนและตื่นให้สม่ำเสมอ เพื่อให้ร่างกายปรับนาฬิกาชีวิต และลำไส้เคลื่อนตัวตามธรรมชาติ ผ่อนคลายก่อนนอน เช่น ฟังเพลงเบาๆ อ่านหนังสือ หรือทำสมาธิสั้นๆ จะช่วยลดฮอร์โมนความเครียด และให้ลำไส้ได้พัก ออกกำลังกายเบาๆ ในตอนเช้า การเคลื่อนไหวเบาๆ ช่วยกระตุ้นการเคลื่อนไหวของลำไส้ในตอนเช้า ทำให้ขับถ่ายสม่ำเสมอ ฝึกเทคนิคจัดการความเครียดระหว่างวัน เช่น การหายใจลึกๆ การเดินสั้นๆ การจดบันทึกความคิด หรือทำงานอดิเรก จะช่วยลดฮอร์โมนความเครียด และให้ระบบลำไส้ทำงานปกติ ถ้าลองทำต่อเนื่อง เจ็ด วัน คุณจะเริ่มสังเกตได้ว่า ขับถ่ายสม่ำเสมอขึ้น ท้องไม่แน่น ไม่อืด อารมณ์ดีขึ้น รู้สึกสดชื่นมากขึ้น ระบบย่อยอาหารทำงานปกติ จุลินทรีย์ดีเติบโตเต็มที่ การนอนหลับดีขึ้น ส่งผลต่อสุขภาพโดยรวม สิ่งสำคัญคือ อย่ามองข้ามความเชื่อมโยงระหว่างสมองกับลำไส้ เพราะการนอนและการจัดการความเครียดเป็นพื้นฐานที่จะทำให้ทุกอย่างที่คุณกินเข้าไปทำงานได้อย่างเต็มที่ ลำไส้สมดุล ภูมิคุ้มกันดีขึ้น และสุขภาพทั้งร่างกายและจิตใจแข็งแรง
ลองนึกภาพลำไส้ของเราเหมือนสวนขนาดใหญ่ ที่มีจุลินทรีย์นับล้านตัวคอยดูแลเราอยู่ทุกวัน ถ้าสวนนี้สมบูรณ์ดี เราจะรู้สึกเบาสบาย มีพลัง อารมณ์นิ่งขึ้นแบบไม่ต้องพยายาม แต่ถ้าส่วนนี้เสียสมดุล ทั้งอืด แน่น ท้องผูก เครียดง่าย และนอนหลับไม่ดี ก็จะตามมาพร้อมกันแบบไม่รู้ตัว วันนี้ผมอยากชวนคุณมาลอง กิจวัตร เจ็ด วัน ที่ช่วยฟื้นสมดุลลำไส้แบบง่ายๆ และเห็นผลได้เร็วมาก วันที่ หนึ่ง เริ่มต้นด้วยการดื่มน้ำอุณหภูมิห้องทันทีหลังตื่น สามร้อยถึงห้าร้อย มิลลิลิตร ช่วยปลุกระบบย่อย พร้อมเติมไฟเบอร์ในมื้อเช้าอย่างกล้วย ขนมปังโฮลวีต หรือโยเกิร์ตใส่เมล็ดเจียหนึ่งช้อน ก่อนนอนปิดหน้าจอ สามสิบ นาที แล้วหายใจลึกๆ ให้ร่างกายเข้าสู่โหมดซ่อมแซม วันที่ สอง เพิ่มอาหารพรีไบโอติกส์ เช่น หัวหอม กระเทียม หน่อไม้ฝรั่ง หรือกล้วยดิบเล็กน้อย ช่วงบ่ายหลังอาหาร ลุกเดินสัก สิบ นาที ช่วยลดการหมักหมมในลำไส้ และทำให้ขับถ่ายดีขึ้น วันที่ สาม โฟกัสที่การลดน้ำตาลและแป้งขัดสี เปลี่ยนน้ำหวานเป็นชาไม่หวาน ลดข้าวขาว แล้วเพิ่มผักในทุกมื้อ แค่ สองถึงสาม วัน เชื้อร้ายในลำไส้จะลดลง จุลินทรีย์ดีจะเพิ่มขึ้น สังเกตได้เลยว่าท้องแฟบลงและพลังงานนิ่งขึ้นแบบไม่รู้ตัว วันที่ สี่ จัดการของเหลวให้ถูกจังหวะ ดื่มน้ำก่อนอาหาร สามสิบ นาที ดื่มทีละน้อยระหว่างวัน ลองซุปใสหรือชาร้อน ช่วยให้การขับของเสียเป็นธรรมชาติมากขึ้น วันที่ ห้า ใส่ใจกับการนอนและความเครียด ปิดหน้าจอหนึ่งชั่วโมงก่อนนอน อาบน้ำอุ่น หรือเขียนไดอารี่เบาๆ ระหว่างวันหายใจลึกทุก สองถึงสาม ชั่วโมง ลำไส้จะตอบรับสิ่งเล็กๆ แบบนี้ได้ดีมาก วันที่ หก เสริมโปรไบโอติกส์เข้าไป เช่น กิมจิ เทมเป้ โยเกิร์ต หรือคอมบูชาแบบน้ำตาลต่ำ ตอนเย็นเดินเร็ว สิบห้าถึงยี่สิบ นาที ช่วยให้ลำไส้เคลื่อนไหวและขับถ่ายได้แบบทันตา และในวันที่ เจ็ด ลองทบทวนว่า หก วันที่ผ่านมา อะไรเหมาะกับคุณที่สุด บางคนตอบสนองดีกับการเดินหลังอาหาร บางคนรู้สึกดีขึ้นทันทีเมื่อหยุดหวาน เก็บสิ่งที่ใช่ แล้วค่อยๆทำให้เป็นนิสัยของตัวเอง สุดท้ายอยากฝากไว้ว่า ลำไส้ที่ดีไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันมาจากกิจวัตรเล็กๆ ที่เรายอมใส่ใจและทำซ้ำทุกวัน ไม่ต้องทำทุกอย่างพร้อมกัน ขอแค่เริ่มทีละนิด แล้วให้ร่างกายได้ตอบแทนคุณกลับมา รับรองว่าคุณจะรู้สึกถึงท้องที่เบาสบาย อารมณ์ที่นิ่งขึ้น และพลังงานทั้งวันที่ดีขึ้นแบบเป็นธรรมชาติจริง ๆ ครับ และนี่ก็คือซีรีส์สุขภาพลำไส้ดีขึ้นภายใน เจ็ด วันต้องทำอะไรบ้าง หวังว่าตลอดทั้งซีรีส์ที่ผ่านมา คุณจะได้มุมมองใหม่ๆ เกี่ยวกับลำไส้ของตัวเอง ได้เห็นว่าจริง ๆ แล้ว การดูแลลำไส้มันไม่จำเป็นต้องซับซ้อนเลย แค่เราค่อยๆ ปรับสิ่งเล็กๆ ในชีวิตประจำวัน ทีละนิด แต่ทำสม่ำเสมอ บางทีอาจเริ่มจากเรื่องง่ายที่สุด มื้อถัดไปเพิ่มผักที่คุณชอบอีกครึ่งกำมือ ดื่มน้ำให้มากขึ้นสักหนึ่งแก้ว หรือให้ร่างกายได้พักแบบไม่รู้สึกผิดบ้างสักคืน สิ่งเล็กๆ พวกนี้แหละ ที่ลำไส้รักที่สุด และตอบแทนเรากลับมาด้วยความสบายท้อง พลังงานดีๆ และสุขภาพที่ค่อยๆ ดีขึ้นจริง ๆ ขอบคุณที่ฟังมาจนถึงตอนสุดท้าย ดีใจมากที่ได้อยู่เป็นเพื่อนคุณในเส้นทางดูแลตัวเอง ถ้าชอบซีรีส์นี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ หรือแชร์ให้คนที่คุณรัก เพื่อให้ทุกคนมีลำไส้ที่แข็งแรง และชีวิตที่เบาสบายขึ้นไปด้วยกันนะครับ
แล้วเจอกันใหม่ในซีรีส์ถัดไปครับ